สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกรูบิกลูก main ที่ผมใช้นะครับ ประจำปี 2022 ครับ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะมาช้ากว่าทุกทีนะครับ เพราะว่าทุกทีผมจะบอก main ตั้งแต่ช่วงแบบว่า ประมาณกุมภาหรือมีนานะครับผมก็อ่ะไม่เป็นไร งั้น main ที่ผมจะบอกเนี่ยก็จะใช้ในงานแข่ง Bangkok Cube Day Rainy 2022 ด้วยนะครับผม เพราะงั้นใครที่ยังไม่ไปสมัครรีบไปสมัครนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วจริงๆนะ โอเค ก็มาเริ่มกันที่2คูณ2นะครับผม2คูณ2ตอนนี้มีอยู่ 2 ลูกด้วยกันนะครับผม เป็นแกน 251M Pro นะครับ ก็คือลูกนี้ ก็ใช้ตั้งแต่ที่มันเป็นเปิดตัวนะครับผม ตั้งแต่ที่วางขายเลย ก็ถือว่าเป็นลูกที่speed ได้ดีดีมากนะครับ ดีกว่าลูกเดิมเยอะนะครับผม ดีกว่า 251M ธรรมดานะครับ ซึ่งนี้พอมี Pro ก็ดีมากเลยนะครับ หมุน smooth ทุกอย่างปั่นได้เร็วนะครับผม แล้วก็แม่เหล็กค่อนข้างที่จะพอดีนะครับผม ในขณะที่อีกลูกหนึ่งผมก็เอาไว้ใช้เล่นด้วยกันนะครับ เล่นทั้งคู่เลยเป็น main นะครับ อันนี้คือ 251M Leap เลยนะครับผมก็ตัว Leap ก็จะมีลักษณะแม่เหล็กที่ค่อนข้างแรงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะดีดกลับแรงนะครับ มันจะดีดกลับนะครับ แม่เหล็กจะค่อนข้างแรง ก็ลูกนี้ผมเอาไว้เล่นตอนที่ต้องการที่จะฝึกซ้อมความ stable นะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมว่าถ้าผมจะเล่นแรงๆ หรือหมุนเร็วขึ้นเนี่ย ผมจะต้องมาเล่นลูกนี้นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะ stable กว่านะครับ อาจจะทำให้หมุนได้คล่องตัวกว่า แล้วก็ไม่ค่อยเกิด lock up นะครับผมเพราะงั้นถ้าเกิดจะฝึกเรื่องความเร็วนะครับ ผมก็จะมาฝึกลูกนี้ แต่ถ้าเกิดผมอยากจะเล่นสบายๆ ผมก็จะมาเล่นลูกนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเป็น3คูณ3นะครับผม3คูณ3จริงๆ แล้วมี 3 ลูกนะครับผม แต่ว่าผมอีกลูกหนึ่งถือว่าเป็น backup หรือเป็น main สำรองนะครับผมก็คือแกน 11M Pro นะครับ แต่ตอนนี้ที่เป็นลูก main จริงๆ ที่ใช้จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่าง 2 ลูกนะครับผมจริงๆ ก็คือรุ่นเดียวกันก็คือแกน 12 Maglev นะครับผมก็ Maglev ก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับ สามารถไปชมได้นะครับผมว่าใช้มาลูกนี้ก็ใช้มาตั้งแต่ในคลิปรีวิวนั้นเลยนะครับ ก็คือใช้มาประมาณ 9-10 เดือนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าสภาพดีมากๆนะครับ ปั่นได้ทุกอย่างดีหมดนะครับผมหมุนได้เร็วคล่องตัว อาจจะแบบไม่ได้smooth เท่า 11 นะครับผมความ smooth ความนุ่มอาจจะไม่เท่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบลูกนี้มากกว่า เพราะว่ามันมีความ stable ที่เพิ่มขึ้นมาอันเนื่องมาจากแม่เหล็กที่แรงขึ้นนะครับส่วนนี้ก็คือเวอร์ชันที่เป็น UV coated นะครับผมหรือก็คือเนี่ยเห็นไหมครับเคลือบความเงาขนาดนี้นะครับก็สามารถป้องกันรอยได้ด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถจับได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นผิวแบบด้านแต่อันนี้ก็ไม่ค่อยด้านมากแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นเยอะนะครับผมส่วนนี้ก็จับถนัดมือนะครับ หมุนสบายคล่องตัว แต่สังเกตว่าอันนี้จะผมยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ส่วนใหญ่จะใช้ลูกนี้เพราะว่าชินอันนี้มากกว่านะครับ โอเค ต่อไปลูก one hand นะครับ ลูก one hand ผมใช้แกน 11M Pro นะครับผมก็ เลือกที่จะใช้ลูกนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมลองเซต12 แล้วแต่ว่ามัน 12 Maglev มันไม่ค่อยเข้ามือเท่า 11 M Pro ในการใช้ one hand นะครับ ก็เลยเลือกใช้ลูกนี้ ลูกนี้ก็เวลา loop ก็พยายาม loop ให้มันลื่นๆนะครับผมมันจะได้หมุน flow flow นะครับ อย่างเงี้ยนะครับผมก็พยายาม loop ให้มัน flow ก็จะเล่นได้ดี ตอนนี้ก็เล่นได้ดีมากนะครับผม นุ่มสังเกตดูนะครับ ฟังเสียงดูจะเห็นว่า นุ่มกว่ามากๆนะครับ ถ้าเทียบแล้วนะ นุ่มกว่าตัว 12 นะครับผม ต่อไปครับ ต่อไปเป็น 4x4 นะครับผม 4x4 ตอนนี้ใช้เป็น MGC 4 นะครับผม ก็ ใช้ลูกนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับผม ก็ตอนนี้ถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าลูกนี้ค่อนข้างที่จะพอดีมือนะครับในการเล่น ผมเปลี่ยนมาจากตัว OSU WRM นะครับ อันนั้นก็จะเล็กตอนนั้นก็ชอบนะครับ แต่พอเปลี่ยนมาลูกนี้รู้สึกว่าตอนนี้ก็ชินลูกนี้แล้ว ขนาดก็พอดีมือปั่นดีนะครับผม แต่ตอนนี้ผมก็มีปัญหากับมันนิดหน่อยก็คือบางทีผมหมุนพลาดอาจจะเกิด แบบว่า lock up บ้างนะครับผมก็กำลังปรับตัวอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือโอเคมากนะครับ โอเค ต่อไป5x5 นะครับ ก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใช้ MGC กันหมดแล้ว แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ผมยังใช้ MoYu Aochuang WRM อยู่เลยนะครับผม ก็ลูกนี้ใช้มา 2 ปีแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะ มีป๊อปบ้างนะครับผม แต่ว่าโดยรวมก็คือดีมากนะครับ ความนุ่มแบบว่าเล่นแล้วแบบนุ่มสบายหมุน flow มากนะครับ ถึงยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ชอบมากนะครับผม ก็นั่นแหละครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ยังใช้ลูกนี้อยู่นะครับ ก็จากที่ดูก็สภาพยังพอใช้ได้อยู่แต่ว่ามีรอยเล็กน้อยนะครับผมก็ตามสภาพเพราะว่าเล่นมา 2 ปีแล้วนะครับ ลูกนี้ แต่ว่านั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ลูกนี้ แต่ว่าอยากจะใช้ MGC ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ผมยังใช้ลูกนี้อยู่ เพราะงั้นก็ยังแนะนำอยู่นะครับ มันดีจริงๆ โอเค ต่อไปนะครับ6x6 นะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆผมมี 6x6 ของ MGC ด้วย แต่ว่าชิ้นส่วนมันหักนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนอะไร ตอนนี้ 6x6 ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับงั้นก็เลยใช้ลูกสำรองก็คือเป็น X-Man Design Shadow V2M นะครับ ก็อันนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ โอเคกว่า V1 เยอะอยู่นะครับผม แต่ว่าถ้าเล่นแล้วผมว่า MGC มันจะค่อนข้าง stable กว่านะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเล่นแล้ว ชิ้นส่วนมันดูเกาะกันดีก็จริง แต่พอผมปั่นเร็วๆเนี่ยมันเสี่ยงป๊อปมากนะครับ เพราะงั้นผมเวลาผมเล่นผมจะไม่ปั่นลูกนี้เลยเพราะว่ากลัวป๊อปนะครับพอป๊อปก็จะเสียเวลาหนักกว่าเดิม ก็เลย ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับลูกนี้ แต่ว่าลูกนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือขนาดที่เล็กครับ จับสบายมือมากนะครับผม ก็นั่นแหละครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ บางทีพลาสติกมันบางเนาะบางทีเราส่องกับแสงที่มันแบบแสงสว่างใช่ไหมมันจะเห็นทะลุข้างในแล้วมันจะแบบบางทีเห็นสีเพี้ยนได้นะครับ โดยเฉพาะสีเหลืองกับส้มเนี่ย ถ้าเกิดมันทะลุจนเราอาจจะเห็นสีเพี้ยนไปนิดหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็พยายามเลี่ยงที่ที่แสงจ้าๆแล้วเอาลูกนี้ไปเล่นนะครับ มันจะแสบตาพอสมควรนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ต่อไปครับ7คูณ7 7คูณ7เป็น MGC 7 นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ได้เล่นมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะครับ มีไว้แต่ก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็เป็น7คูณ7ที่ดีสุดในตลาดแล้วนะครับณตอนนี้ คือมัน set up ให้มันเป็นแบบไหนก็ได้ด้วย นี่คือความดีของ7คูณ7ลูกนี้ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมแค่เล่นมันอย่างเดียว แล้วก็เล่นน้อยด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นดูจากสภาพนะครับ มันยังดูใหม่มากๆ ทั้งที่ได้มาเป็นปีแล้วนะครับผม ก็นี่แหละครับ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม โอเค อันต่อไปก็คือ Skewb นะครับผม ก็มีแกน Skewb M นะครับ อันนี้ก็ได้ใช้มาปีครึ่งแล้วนะครับผม ตั้งแต่ที่ได้มาก็ยังคงให้สภาพให้การหมุนที่แบบดีมาก แล้วก็ผมว่าเป็น Skewb ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ เพราะว่ามันนุ่มนะครับ ไม่มี Skewb ไหนที่จะนุ่มได้ขนาดนี้แล้วนะครับ นุ่มแล้วก็ flow นะครับผม ก็เล่นได้ดีมากนะครับผม ก็แนะนำถ้าเกิดใครอยากได้ก็แนะนำว่า Skewb อันนี้ก็ดีมากนะครับ แล้วก็ผมมีอีกลูกนึงแต่ว่าเป็นลูก backup ไว้แล้วก็ยังไม่ได้แกะออกมาเล่นด้วยก็เลยใช้แค่ลูกเดียวไปก่อนนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็น Square One Square One ใช้ของ MGC นะครับ เป็น Magnetic เหมือนกัน ก็มีการเปลี่ยนสีเหลืองเป็นสีดำนะครับผม ก็ <laughs> มีคำเตือนเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วระวังจะติดใจไม่อยากเปลี่ยนเป็นสีเหลืองกลับนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนแล้วผมชอบมาก ผมก็ใช้อันนี้ตลอดเลย ตอนนี้ก็ชินไปแล้วนะครับ ก็เป็นเอาจริงๆนะ มันเป็น Square One ที่ดีมากนะครับผม แต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาผมก็ยังเล่นเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้เล่นเลย แต่มันดี มันดี มันนุ่ม แล้วก็มันหมุนได้ flow ดีนะครับ บางทีอาจจะมีติดขัดอย่างนี้บ้างเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับ แต่ว่าโดยรวมถ้าเราหมุนดีครับ อันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ เป็น Square One ที่ตอบโจทย์มาก ก็ถือว่าเป็น Square One ที่ทุกคนนิยมใช้ตอนนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เป็น Pyraminx นะครับ Pyraminx ก็ยังคงใช้ของแกน Pyraminx อยู่นะครับ ก็มีทั้ง 2 ลูกเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คืออันนึงจะเป็นแบบแม่เหล็กแรงอีกอันนึงเป็นแม่เหล็กปกตินะครับผม ใช้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แล้วแต่อารมณ์ ถ้าเกิดอยากหมุนแบบว่าวันไหนที่แบบใช้นิ้วหมุนเยอะๆอย่างนี้ก็อาจจะใช้แบบว่าแม่เหล็กธรรมดานะครับผม อันไหนที่อยากจะใช้มือหมุนนะครับ ก็จะใช้แม่เหล็กที่แรง เพราะว่าถ้าแม่เหล็กแรงบางทีปัดอย่างเงี้ยมันปัดยากกว่านะครับ โอเค สุดท้ายครับยังไม่สุดท้ายสิ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอา Megaminx ก่อน Megaminx ตอนนี้มี 2 ลูกนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่วง transition กำลังเปลี่ยน main นะครับผม ก็ปกติผมใช้ของแกนอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนไปใช้ของ Dayan นะครับ เป็น Megaminx V2 นะครับผม ก็เป็น Dayan ที่ Megaminx ที่ดีมากเลยนะครับ ชอบมากเลย แต่ว่ามาแรกๆก็อาจจะไม่ชิน เพราะว่าลูกมันค่อนข้างที่จะเล็กกว่า คือของแกนมันก็เล็กแล้วนะครับ แต่นี้เล็กกว่าอีกนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมว่าผมก็ชินได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่า ลักษณะที่แบบมันจับง่าย แล้วก็มันมีความเว้านิดหนึ่งนะครับ มันทำให้เราสามารถหมุนได้สะดวกนะครับผม ก็เลย ผมก็ชินแล้วแหละ แต่ว่าผมก็พยายามที่จะเล่นให้มันชินกว่านี้นะครับ จะได้ เปลี่ยนได้ชัวร์ๆก็อันนี้ก็จะกลายเป็น backup แทนถ้าผมเปลี่ยนเป็นลูกนี้นะครับ สุดท้ายก็คือเป็น clock นะครับ clock ใช้ของ Shiyi Magnetic Clock นะครับผม ก็ เป็น clock ที่ดีมากนะครับซึ่ง magnetic ในที่นี้ก็คือ magnetic ตรงปุ่มนะครับ ดีนะครับ แล้วก็เราเล่นได้ flow นะครับ ก็ ผมว่าเป็น clock ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้นะครับผมแนะนำนะครับ เป็น clock ที่ดีมากๆ ถ้าเกิดใครอยากเล่นจริงจัง อันนี้จะนำคุณไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผม โอเค ก็อันนี้ก็เป็น main ของผมนะครับ แล้วก็ในงานแข่งที่จะจัดแข่งในเดือนหน้าเนี่ยมีอีเวนต์2คูณ2ใช่ไหมครับ3คูณ3 4คูณ4 5คูณ5แล้วก็3คูณ3 one hand 3คูณ3ปิดตา Pyraminx แล้วก็ Skewb นะครับ ก็ main ก็จะตามนี้เลยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามนะครับผมทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง NTP Cuber ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ